น้องจิ๊ดจิ๊ด
ปลาเก๋า ขาวโบ๊ะมาแต่ไกลเลยกี่ตัว3ตัวแอคแท็กอีกแล้วอุ้ย โอ้ยอีกแล้วเนี่ยช็อตเดิมอีกแล้วเนี่ย1 2 3โอ้ย โอ้โหอ่ะถือ เขาอีกแล้ว3ตัวอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วนะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ต้องหายเมา
มาแล้วมาแล้วปลาเก๋าเรา โอ้ยอีกแล้วอ่ะ เขาจะไม่ว่าเอาคลิปเก่ามาลงเหรอ กินแม็กลิงอีกแล้ว ดูเสื้อนะดูสีเสื้อนะ นะจ๊ะนะ ดูสีเสื้อนะ
อะไรอ่ะเหยื่ออะไรอ่ะ
แจ๋วแจ๋ว